รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
AmarinTV.
วันนี้จะพามากินนี่ไง Chef's Table เป็นเชฟท่านหนึ่งที่คิวยากมากต้องจองล่วงหน้าแต่วันนี้เราได้คิวเข้ามาแล้ว
จริงเหรอดีใจคนนี้ป่ะคะ
อืม
นี่
ไหนอ่ะเปิดซิเปิดซิเดี๋ยวเราจะได้ต้องเช็คอินด้วย
ที่ปิ่นไปส่อง ไอ จี มาแล้ว
นี่ของเขาอร่อยเลยแล้วก็โอ้โหคิวแน่นเหมือนกันต้องจองกันล่วงหน้านานมากแต่วันนี้เราได้คิวพี่ก็เลยจะพาน้องมากานะแต่เหมือนไม่ใช่ร้านอาหารนะเหมือนเรามาบ้านแบบ
ใช่ อุ๊ยตื่นเต้นอะ โอ้เหมือนเรามาบ้านเขาอะ
มาบ้านเพื่อนบ้านญาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริง
ถึงแล้วถึงแล้ว
พื้นที่แบบจอดรถอะไรเต็มเลย
สวัสดีค่ะนี่คือเชฟ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
ตา
ค่ะ
ค่ะเชฟตาม
ม เชฟตามเราตามมาถึงที่เลยเชฟไปไหนมาทำไมเชฟมาจากทางนู้นไม่มาจากในร้านคะ
ใช่ค่ะตามค่ะ ค่ะ จริงๆตามมาจากสวนหลังบ้านค่ะ
สวนอะไรคะแอบถาม
เป็นสวนแปลงผักผักพื้นบ้านค่ะที่เราปลูกแล้วก็เอามาใช้ในเมนูอาหารของเราด้วย ก็จะเป็นหนึ่งในประสบการณ์ของบ้านเทพาส่วนหนึ่งเลยค่ะใช่ที่ได้เดินลงไปชิมพืชผักสวนครัวก่อนที่จะเริ่มทานมื้ออาหาร
ค่ะ
แล้ววันนี้พวกเราจะได้ไปหรือเปล่า
ใช่ แน่นอนค่ะ
แน่นอนนะคะ
เอาไปสิเราก็จะต้อง
ใช่ไม่พลาด
เออเออเออ
ไปเลยได้ไหมคะเราไปตอนนี้เลยได้ไหมคะก่อนที่เราจะได้ชิมไง
ได้ค่ะไป
อันนี้
เดี๋ยวทางนี้
ได้เอามาใช้
ตายน่า
เลย
เต็มที่
รักจังเลยอ่ะ
ว้าว
นึกว่าอยู่เคนซิงตัน
ว้าว English Garden อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
English Garden ใช่ มีต้นอะไรบ้างคะ
ใช่ ก็จริงๆ ตรงนี้เราก็จะมีผสมผสานพืชประดับกับพืชที่ทานได้นะคะ อันนี้เป็นใบสนหอม
เออ
อันนี้ดมได้
อย่าเด็ดสิเสียดาย
โอ้ยมีเยอะค่ะมีเยอะ
อันนี้กันยุงด้วย
เหรอคะ
ใช้กันยุงแล้ว อันนี้เราเอาไปใส่ใน
ว้ายหอม
drink ในค็อกเทลของเรา
อุ้ยอยากให้ลูกเรียนทางนี้บ้างจังเลย
ให้กลิ่น
โอ้ปิ่นเป็นคนชอบต้นไม้มาก
อ่ะ อุ้ยหอมมาก
ค่ะ
เลยค่ะ
ช่วงนี้ก็ฝนตกหนักนิดนึงน้องเขาก็จะเหนื่อยหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าพืชที่เขาชอบน้ำอย่างเช่นตัวนี้ค่ะ ใบกระแยงลองดมดูกลิ่นจะคล้ายๆ
ค่ะ เขาก็จะ
เหมือนแบบมีความแบบอินเดียแขกๆแบบ
อู้ เออใช
อ๋อ
แบบ
่
อืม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 
curry leaf อะไรอย่างงี้นึง ตรงนี้เป็นส่วนแบบโซน spiral อะค่ะ ที่เราก็จะเลี้ยงหลาย ๆ พืชพันธุ์อยู่ในในตรงนี้เพื่อกักเก็บน้ำให้มันเขาอยู่ในพื้นที่เดียวกัน อันนี้ส้มซ่า
อ๋อส้มซ่า
ส้มซ่า
ใช่เขาก็จะมีแบบความแบบซ่าๆหอมๆลองดมดู
เสียดายยังไม่อยากให้เด็ดเยอะอ่ะเสียดาย
ไม่เป็นไรค่ะมีเยอะมี
อืม
อุ้ยใช่จริง
ตลอด เนอะมันจริงความหอมซ่าๆแล้วก็อันนี้ทารากอนค่ะอันนี้เราได้มาจากเชียงใหม่
อืมอืมมี มีความจี๊ด ทารากอนนี่คือ
เป็นพืชแบบพันธุ์ต่างประเทศแต่ว่าเราพอมาปลูกในไทยเนี่ยเขาก็จะมีความแบบว่าเป็นผักเขียวๆไทยๆใช
ทำอะไรคะ อ๋อ
อืม
มีความมิ้นท์นิดนึง
่
อย่างนี้เราก็เรียกได้ไหมคะว่าเป็น farm to table
ก็ได้ค่ะส่วนหนึ่งใช่เป็น
ส่วนหนึ่งเนาะ
garden to table เลยละกัน เพราะว่ามันเหมือนแบบมัน hyper local สุดๆ local มากกว่านี้ไม่ได้ละเดินออกมาแล้วก็เด็ดเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริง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 
ใช่
เอ๊ะแล้วเห็นบอกว่าทำปุ๋ยเองหมักกันเองทำไมทำไมเราไม่ซื้อปุ๋ยจากข้างนอกง่ายๆสะดวกสบายล่ะคะทำไมต้องมาหมักเอง
ค่ะ อ่า ก็จริงๆแล้วมันเริ่มจากพอเวลาเราทำอาหารในครัวเนาะก็จะเห็นเลยว่าเศษขยะอาหารที่มันเหลือทิ้งเนี่ยมันมีเยอะขนาดไหนแล้วบางทีก็รู้สึกแบบเห็นแล้วก็แบบเศร้าอะว่า
อืม
เสียดายอ่ะเออ
แบบเนี่ยอันเนี้ยคือจะเป็นแบบขยะฝังกลบหมดเลย อะไรอย่างเงี้ยเราควรที่จะเหมือนเพิ่มมูลค่าให้กับเขา
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเริ่มทำปุ๋ยหมักเองค่ะจริงๆไอเดียการแบบว่าผลิตอาหารแบบยั่งยืนอย่างเงี้ยตำไปเรียนมาจากตอนที่ตำไปทำงานที่อเมริกา
ค่ะ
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 ใช่กลับมาเมืองไทยก็เลยแบบเดินทางไปดูแบบไปชมสวนการเรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามจังหวัดต่างๆแล้วก็แบบว่าเห็นว่าคนไทยจริงๆก็ทำเกษตรอินทรีย์ได้แบบว่าเก่งมากก็คือการศาสตร์ของการทำปุ๋ยหมักอะไรเงี้ยคนไทยทำเป็นอยู่แล้ว
ค่ะ
เก่งด้วยเก่งที่สุด
ใช
ไปเรียน่มา
เลย
ใช
ไปส่ระบุรีเข้าคอร์สแบบสามวันสนุกมากใช่ค่ะ
เก่งใช่ใช่ ดีนะคะ แล้วเป็นอะไรที่แบบไม่เคยเรียนที่โรงเรียน
ใช่
ไม่เคยรู้เขาไม่เคยสอนมาก่อนเราก็เลยแบบเอออันนี้แบบน่าสนใจอยาก
เออ
ค่ะ
ลองแบบ
เนอะ
explore ค่ะ
มันก็จะเป็นการเกษตรที่ยั่งยืนอ่ะคือครบวงจรเราไม่มีขยะทิ้งเลยถูกไหม
ค่ะ ถูกค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำอาหารทำอาหารเสร็จมีเศษอาหารที่เหลือก็มาทำเป็นปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยแล้วก็
ค่ะ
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 มาปลูกต้นไม้แล้วก็ต้นไม้นี้เราก็นำไปทำอาหารต่อก็เป็นครบวงจร
ใช่ ถูกต้อง
แถมเราไม่ต้องใช้สารเคมีที่จะมา
ค่ะ
ใช่
เร่ง
อืม
ต้นเร่งดอกเร่งผลอะไร
ใช่ใช่
จริง
ด้วย
จริงค่ะ
ดีงามมาก
ทานเข้าไปก็ไม่เป็นมะเร็ง
รู้สึกปลอดภัย
ปลอดภัย happy
ใช่
<laughs>
มี
ฟาร์มพี่ก็เป็น
เออใช่จริงด้วย
sustainability นะ ไม่อยากจะโม
ปาล์มก็ใช้จริงๆอ่ะเป็นลูกค้าอยู่นะ
เสีย้อิน
จริงหรือเปล่าคะเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตส่งมาให้นะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมีอีกหลากหลายอย่างเลยเออ
คะใช่ค่ะ <laughs> ได้เลยได้เลยเอา
อยากไปเที่ยว
ใช่ก็
จริงพี่แหม่มก็ทำ
มากเลยเนี่ย
ไปมาเดี๋ยวไป
ฟาร์ม
ไป
คุยกันข้างในกันต่อดี
ได้ค่ะ
คุยข้างในต่อ
กว่ามีอะไรอีกหลายอย่างที่อยากจะถามเชฟตามเนาะ
จริงถาม
ไปไปไป
เออ
รัว
ได้เลยได้เลย
ถามรัวถามรัวไปเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วที่นี่เป็นบ้านมาก่อน
ใช่ที่นี่เคยเป็นบ้านบ้านเก่าค่ะของของคุณย่าคุณปู่คุณย่าเคยอยู่ที่นี่
ใช่ไหมคะ อ๋อ อ่าคือบรรยากาศเหมือนมาเที่ยวแบบบ้าน
ค่ะ
เหมือนมาบ้านเพื่อนเออ
ญาติผู้ใหญ่
ใช
บ้านเพื่อน
<laughs> เออ
่ก็ก็อย่างนั้นเลยคือเป็น
เออ
บ้านญาติผู้ใหญ่ที่สมัยก่อนเรามาตอนเด็ก
แล้วเราก็
แปลว่าเชฟตามก็ต้องมันปรับปรุงให้มันเข้ากับความเป็นร้านอาหารด้วยไหมคะ
ร้านอาหารด้วย
ๆใช่เราก็
ต้องต้อง
renovate มาพอสมควรเหมือนกันค่ะแต่ว่าโครงสร้างต่างๆเนี่ยจะเหมือนเดิมหมดไม้พื้นบันไดอะไรอย่างเงี้ยหน้าต่างจะพยายามเก็บความเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเก่าตรงนี้ไว้
เรามีทั้งหมดกี่โต๊ะคะ
เติมขึ้นมา
ในนี้มีทั้งหมดประมาณสิบ สิบสองโต๊ะค่ะค่ะ
ก็คือรับได้คืนละประมาณ
สี่สิบสี่คน
สี่สิบสี่คนนะ
สี่สิบสี่คน
ใช่
คะทำไมถึงชอบทำอาหาร
จริงๆตอนเด็กๆเนี่ยไม่ชอบเลยเราไม่ชอบจับอาหารเพราะรู้สึกแบบสกปรกมืออะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกแบบเอ๊ะอะไรจับเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นคนบ้านเนี่ยเป็นเหมือนแบบเป็นฟูดี้มากเลยอะชอบทานกันแล้วก็คุณย่าคุณยายอะไรเงี้ยก็ชอบทำอาหารเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนถูกปลูกฝังมาว่าแบบถึงแม้ว่าตอนนั้นไม่ได้สนใจนะคะแต่ก็ฟังมาเรื่อยๆเนาะว่าเรื่องอาหารไทยเรื่องวัตถุดิบไทยฤดูนี้เขาทานอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยคุณยายก็จะสอนมาตลอดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยโตขึ้นมากับอาหารไทยที่เป็นแบบว่าตามเหมือนเทศกาลตามฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าซึมซับมา
อืม
ใช่ซึมซับมา
เลยเห็น
แล้วคุณยายใช่ไหมคะที่บอกทั้งคุณย่าและคุณยายแต่ว่าคุณยายเป็น
ค่ะใช่ใช่ไทย เออเป็นหม่อมอรพินค่ะดิษกุลณอยุธยา
อ๋
นี่ไงก็ต้องมีโอ้
ใช่
อ
โหสูตรเด็ดๆสูตรเกๆสูตรโบราณ
จ๋ริง
ใช
โบราณ
่
เราได้ขโมยวิชาไหมคะต้องมีจดเป็น
ชาววัง
recipe แบบเฉพาะ
มีในโน้ตบุ๊กเฉพาะเลยค่ะสำหรับสูตรของคุณยายใช่
จริงป่ะคะ เหรอ
ใช่
สูตรเยอะไหมคะ
เยอะค่ะเพราะว่าแบบเวลาไปทานข้าวบ้านคุณยายชอบอะไรก็ยายยายเอาสูตรนี้เอาอันนี้เอาอันนี้อะไรอย่างเงี้ยใช
เก็บไว้ที่ไห่นคะจะไปขโมยซะ
ว้า เราก็ไม่รู้ว่าถ้าได้สูตรมาเราอาจจะทำ
ทำ
ทำไม่
ไม่เหมือนเขา
ไม่ได้
เป็น
อยู่ดีไงมันก็ต้องมีเนาะมีอ่ะเดี๋ยว เราขยับกันไปต่อ แล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันลึกซึ้งเข้าไปอีกเนาะว่า
ได้ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ แล้วน้องตามเริ่มจากเรียนอะไรจบอะไรมาแล้วยังไปแข่ง
อือฮึ
Top Chef Thailand ด้วยแล้วก็ได้
เชฟไทยแลนด์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
แล้วก็ชนะมาด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวมาคุยกันต่อ
เดี๋ยวคุยกันต่อ
นี่คือครัวครัวอุตสาหกรรมเลยนะคะ
โหย
จริงจังใหญ่โตมาก
ตีลังกาทำอาหารฉีกขาได้เลยอ่ะตอน
ตีลังกาจริง
ใช่
ใช่ค่ะ
คือ
แต่ครัวนี่คือเราสั่งทำใหม่หมดเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือดีไซน์ขึ้นมาเลย จริง ๆ ตรงเนี้ยเคยเป็นที่จอดรถมาก่อน ก็คือจะไม่มีโครงสร้างอะไรเลย เราก็แบบว่ายกขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นสร้างเป็นครัวค่ะ
แล้วเชฟตามเรียนทางนี้เลยตั้งแต่ต้นเลยไหมคะ หรือว่ายังไง
เอ่อจริง ๆ ไม่ได้เรียนค่ะ เราเอ่อตามไปเรียนที่มหาลัยที่อังกฤษเรียน Food Science กับ Nutrition ก็คือเรื่องโภชนาการเรื่อง Food Science อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่ว่าก็เหมือนหลงไหลกับการทำที่เป็นแบบ small scale เล็ก ๆ ตอนที่อยู่ในครัวเหมือนแบบว่าคิดสูตรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามจะ enjoy part นั้นมาก แต่พอแบบว่าขนาดของแบบโรงงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มรู้สึกแบบมันไม่ใช่ไม่ใช่สไตล์เราละใช่
ไม่ใช่เรา
ชอบตอนแบบว่าเราคิดค้นเมนูใหม่ ๆ ก็เลยแบบเอ๊ะหรือว่าเราชอบทำอาหารนะ
แล้วเขาก็ไปแข่ง Top Chef Thailand
โอ้โห
เป็นแชมป์คนแรกใช่ไหมคะ
ที่อายุน้อยที่สุดด้วยใช่ไหมคะ
ที่อายุน้อยที่สุดด้วย แล้วก็ตอนนั้นก็ตอน
ใช่ค่ะก็
เจ๋งอะเท่มาก
นั้นอายุเท่าไหร่นะคะ
ตอนนั้นตอนที่เริ่มแข่งในอายุ ยี่สิบสาม แล้วก็ตอนแบบพอจบ final พอดีก็ ยี่สิบสี่ค่ะ
คิดยังไงถึงไปแข่ง
ตามชอบอะไรที่มัน challenging อยู่แล้ว รู้สึกว่าเออมันท้าทายอะไรดีก็ลองดูอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คาดหวังอะไรเลยค่ะจริงๆ แค่แบบอยากไปแบบสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยเรียนรู้อะไรใหม่ๆ
แต่ไปใส่เต็มที่ไง
ใส่เต็ม
ก็ใส่เต็มด้วยจิตวิญญาณเลยก็เลยได้มาเลยเป็นเชฟที่อายุน้อยที่สุด
ได้มาเต็มเลย เออเออ แต่แต่ขอแทรกนิดนึงคือเหมือนได้ยินทราบมาว่าตอนเด็กๆเป็นคนที่อีผัก
เออใช่รู้ได้ไงอ่ะ
ใช่ไหมคะ เออนี่ได้รู้ความลับ
เออทำไมไปรู้มา
จริง
มา
จากไหนเนี่ย
แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็กลายเป็นเกษตรกรแบบคลั่งในการทานผักปลูกผัก
มีสวนผักเป็นของตัวเองอะ
เออ
เออ
ใช่ตอนเด็กๆไม่ชอบ
มีอะไรที่มันพลิกให้ หายอีผักได้คะ
คือตอนที่ตำเริ่มทำอาหารทานเองอะค่ะแล้วตำก็รู้เรื่องโภชนาการเพราะเราเรียนมาถูกไหมตำก็รู้สึกว่าความชอบของเราอะเราเอาเป็นแบบตัวตั้งไม่ได้อะเราต้องแบบว่าอะไรที่มันดีสำหรับเราตำคือตำฝืนตัวเองทานมะเขือเทศเป็นแบบเป็นโลโลเลยนะคะคือตำแบบตำเกลียดมากก่อนหน้านี้คือไม่ไม่สามารถทานมะเขือเทศได้
ค่ะ เหรอ อ่าฮะ
จนตอนนี้คือทานแบบดิบได้เลยแบบเด็ดจากต้นก็ทานได้เลย
เออเออเออ
คือมันต้องฝึกอะค่ะทุกอย่างเรื่อง
เออ
taste อะไรอย่างเงี้ยมันคือการแบบฝึกอย่างเดียว
อืม
แต่พูดถึงนี่ดิฉันเริ่มได้กลิ่น
เออ
อะไรนะ
น้ำย่อยน้ำย่อยเริ่มออก
น้ำย่อยเริ่มเริ่มเรียกเริ่มเรียกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะได้ถึงเวลา
ได้ ชิม
ชิมได้ไหมคะรอคอยมากเป็น
ตื่นเต้น
ค่ะ
เวลาที่รอคอยที่สุด
ได้ค่ะจะทำให้เต็มที่ค่ะ
มีเมนูอะไรบ้างคะแอบ
โอเค เขาไม่
มี
อ๋อเขาไม่ให้บอกเราต้องไป
บอก
เออเออจริง
เราต้องตื่น
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์จริงจริง
เต้นเราต้อง
โอเคโอเคเซอร์ไพรส์
จริงจริงจริง
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ให้เซอร์ไพรส์ดีกว่า
โอ้
ว้าว
คอร์สแรก
คอร์สนี้นะคะเรานำเสนอปูไทยหลากหลายชนิด ในเมนูนี้จะชื่อว่า crab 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 ก็คือ showcase อย่างแรกเลยที่อยากให้รับประทานนะคะจะอยู่ในถ้วย
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเหมือนไข่ตุ๋นปูม้า
อื
ค่ะ
มีเนื้อปูม้าด้านบน
ม
แล้วเราก็จะใช้อ่องปูหรือว่ามันปูนาค่ะ
อ่องปูว้าว
ปรุงรสแล้วก็จะมีซอสส้มสามชนิดหนึ่งในนั้นก็คือจะเป็นส้มซ่าจากในสวนหลังบ้านของเราด้วย
อ่า
ส่วนตัวต่อไปจะเป็นปูนิ่มค่ะนี้มาจากตรังนะคะ ที่เราชุบแป้งทอดแล้วก็ glaze ด้วยน้ำปูก็เป็นผลิตภัณฑ์ของไทยที่ใช้ปูนาที่เขาเคี่ยวทางภาคเหนือจะคล้ายๆกับกะปิหรือปลาร้าอะไรเงี้ย
ภาคเหนือ
อ่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวซอสไอโอลี่อันนี้ก็จะเป็นเหมือน homemade มายองเนสที่เราทำแล้วเราปรุงรสเป็นเหมือนแกงเหลืองหน่อไม้
อ
โอ้โหคิดได้ยังไงอ่ะ
ื ม มาทุกภาคเลยอ่ะ
ก็ ทุกภาคแต่ว่า
โอ้ยตื่นเต้นจริง
ที่เหมือนกันก็คือความเป็นปู
แล้วเมนูแต่ละอย่างน้องคิดยังไงอ่ะ
จินตนาการขึ้นมาเองเหมือนแบบว่าฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคิดว่าอันนี้น่าจะ work กับอันนี้เนาะอันนี้น่าจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆเออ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 
ก็ต้องลองทำลองซ้อมอะไรอย่างนี้ก่อนด้วยไหมคะ
ลองทำโหเสียมากกว่าได้เยอะมากๆเลยค่ะ
ทำทิ้ง
กว่าจะออกมาเป็น
จนกว่าจะมาอย่าง
ทำทิ้งกว่าจะ
เมนูนี้
นี้เนา
อ
ค่ะใช
ะ
่
ืมอันนี้เป็นไข่ตุ๋นนะคะ
ไข่ตุ๋นปูม้าอ่า
ปูม้าแล้วก็มีน้ำปูนะคะ อืม
อืมอร่อย
อืมมีความเปรี้ยวมีความหอม
อุ้ยอร่อยเลย บอกเลยว่าอร่อยจริงๆซอสอร่อย
แปลกมากเลยค่ะ อือฮึ
มันจะแบบเปรี้ยวๆมีความส้มซ่ามีความ
รสชาติจัด รสส้มซ่า
อืมไม่เลี่ยนอ่ะสิ่งนี้คืออะไรนะคะปูมาจากตรังนะคะที่ฉันจำได้
อืม อือฮึ
แล้วก็ราดด้วยน้ำปูชุบแป้งทอดนะคะ
แล้วก็มีมายองเนสที่ทำเอง
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะพี่ปอ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่หมิว
วันนี้นะคะเราอยู่กับเจ้าแม่โอ้โหเจ้าแม่ไซทองนะคะยี่สิบปีของวงการเออคุณก็ดูแลตัวเองดีๆเนาะ
ค่ะ โอ๊ยแต่ ดูแลตัวเองเนี่ยก็เป็นคนแบบชอบหาเงินหาทองไม่ชอบอย่างเดียววัยทองมันเป็นปัญหาของคนวัยห้าสิบปัญหาแบบนี้คือมันมาแน่ปัญหาที่เห็นก่อนเลยพอเข้าเลขห้าคือหน้าหน้ามันแห้งมันกร้านมันยับน้ำใต้ผิวมันอาจจะน้อยไปอย่างเงี้ยฝ้ากระจุดด่างดำมันจะมามันสะสมมาตั้งแต่สาวๆโดยที่เราไม่รู้ไงมันมาจะปรากฏชัดเนี่ยห้าสิบริ้วรอยมันมาเลยดูลึกขึ้นเส้นหน้าผากตีนกามาหมดใต้ตาร่องแก้มมาหมดเลยทำไมมันมาเยอะมากคือเมื่อก่อนบอกเลยว่าชะล่าใจอย่างที่บอกอะไม่ได้ใช้อะไรก็รู้สึกผิวดีแล้วก็ใช้ตามคนอื่นเขาหมดซึ่งบางทีมันไม่ตรงกับปัญหาผิวเมื่อก่อนเนี่ยเราจะรู้จักพวกตามเคาน์เตอร์แบรนด์ก็ซื้อแต่แบบนั้นปรากฏมันมันก็ไม่ตรงจุดอะ
เอออันนี้จริงนะ ใช่ อืมอืม ค่ะ อืมอืม อืม
ในที่สุดมาเจอตัวนี้เลยโกดิล่านี่เลยค่ะ
ค่ะ
โกดิล่านี่คือเป็นเซรั่มน้ำแร่ ตอบโจทย์วัยเรามากๆเรียกว่าตรงจุดเลยแตกต่างจากครีมตัวอื่นๆก็คือสัมผัสของเขาเนี่ยจะเย็นสบายผิวเหมือนทำสปาผิวเลยนะผิวจะรู้สึกผ่อนคลายใช้ก่อนนอนนะครั้งแรกที่ใช้รู้สึกว่าเฮ้ยหน้ามันชุ่มชื้นอะ
ค่ะ อืม อืม
ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเรานอนในห้องแอร์เนี่ยถ้าเราไม่ใช้ครีมที่มันให้ความชุ่มชื้นตื่นมาหน้ามันจะกร้านๆแห้งๆแต่อันเนี้ย
แห้งอืมใช่
มันชุ่มชื้นในขณะเดียวกันพอใช้ตอนเช้าเนี่ยมันไม่เหนียวเหนอะหนะระหว่างวันด้วย
ค่ะ
ที่สำคัญมันไม่มีสารประหลอดใช้ต่อเนื่องนะคะรู้สึกเลยว่าริ้วรอยแลดูกระชับจุดด่างดำแลดูจางลงผิวหน้าก็กระจ่างใสขึ้นเขามีสารสกัดจากแพลงก์ตอนทะเลน้ำลึกด้วยนะคะตัวเนี้ย counter brand ดังๆเขาใช้กันนะคะแต่ว่าโกดิล่าเนี่ยคุณภาพแบบ counter brand เลยแต่ราคาเฉลี่ยถูกกว่าน้ำแร่ที่ดื่มอีก
ว้าว
อ่า เพราะฉะนั้นกดเบอร์รอไว้ก่อนเลยสำหรับใครฟังแล้วออยากได้อยากใช้น้ำแร่ฝรั่งเศสที่หน้านะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดแต่ว่าพิเศษเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบเก้า สายแรกนี้นะคะต้องบอกเลยจัดโปรดีดีปกติเซรั่มหนึ่งกระปุกของเราเนี่ยกระปุกใหญ่ๆแบบเนี้ย สามพันสองร้อย บาทวันนี้ลดให้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
พร้อมกับโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวปกติเนี่ยหลอดเนี้ยหกร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
คู่เนี้ย สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ
ว้าว
แต่วันนี้ถือเป็นครั้งแรกที่มาการันตีโกดิล่าให้กับรายการเรานี่นะคะก็ให้ไปอีกเลยแบบนี้หนึ่งคู่ไซส์เดียวกันเลย
ค่ะ ค่ะ
ให้แบบนี้ไปอีกชุดหนึ่งเลยนะคะ รวมทั้งหมดสี่ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยพร้อมกระเป๋าเครื่องสำอางอันนี้สวยอีกหนึ่งใบ
ค่ะ
เป็นห้าชิ้นปกติ แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทแต่จ่ายทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดทั้งหมดเนี่ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
อืมคุ้มมาก
ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีกแล้วนะคะราคาเนี่ยได้ทั้งหมดบนโต๊ะนี้เลยนะคะส่งฟรีด้วยหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า ไลน์ แอดโกดิล่าหลายคนบอกว่าอุ้ยจ้างดารามาพูดสินะคะเขาก็ต้องบอกว่าดีแต่บอกเลยว่าการที่เราเป็นนักข่าวมานานคือเวลาทำข่าวมันถูกสอนมาไงว่าเอ้ยเราต้องศึกษาหาข้อมูลจริงๆนอกจากหาข้อมูลแล้วต้องลองใช้จริงๆนี่คืออันนี้บอกเลยว่าลองใช้มาจริงๆมันเหมาะกับหน้าวัยนี้จริงๆสำหรับคือผิวมันแห้งคือถ้าไม่ดีเนี่ยไม่กล้าการันตีเลยเซตแบบนี้นะคะโกดีล่าหนึ่งกระปุกใหญ่แบบนี้โลชั่นน้ำหอมเนี่ยนะคะคือกลิ่นต้องบอกว่ากลิ่นแพงมากนะหอมมากนะคะแล้วก็เป๋ากระเป๋าไปด้วยแบบนี้คือได้สองชุดได้กระเป๋าไปอีกหนึ่งรวมทั้งหมดนี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เซตแบบนี้เนี่ยนะสามเดือนนะใช้กันไปยาวๆแบบนี้เลยนะคะรวมทั้งหมดสี่ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยพร้อมกระเป๋าเครื่องสำอางอันนี้สวยอีกหนึ่งใบ
อืม
ค่ะ
เป็นห้าชิ้นปกติ แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทแต่จ่ายทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดทั้งหมดเนี่ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอืม
นี่ตอนนี้สายสายเข้ามาเยอะมากเลยอ่ะ
ใส่เข้ามาเยอะมากเกินเก้าสิบเก้าแล้วทำยังไงดีคะ
เออเออ แน่นอนแน่นอนเพราะว่าต้องบอกว่าโปรอย่างนี้คุ้มมากถ้าไม่รีบโทรเดี๋ยวไม่ทันอย่างนั้นให้อีกห้านาทีแล้วกันค่ะแบบไม่จำกัดสายเซตแบบนี้นะคะโกดีล่าหนึ่งกระปุกใหญ่แบบนี้โลชั่นน้ำหอมเนี่ยนะคะต้องบอกว่ากลิ่นแพงมากนะหอมมากนะคะแล้วก็เป๋าไปด้วยรวมทั้งหมดนี่นะคะเซตแบบนี้เนี่ยนะใช้กันไปยาวๆสามเดือนนะแบบนี้เลยนะคะ
คุ้มจริงๆค่ะ
อืม
คุ้มจริงๆนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะหรือ ไลน์ แอดโกดีล่านะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางจองสิทธิ์ที่สำคัญนะคะถ้าใช้แล้วแพ้ยินดีคืนเงิน
คอร์สที่สองนะค้ะ
โอ
นะคะ
อ๋ออันนี้อะไรอ่ะเราทายกันไม่ถูกสักคนแน่เลยอ่ะ
ว้ายอะไรเนี่ย
สำหรับคอร์สนี้ค่ะเราทำเป็น fresh pasta แบบไทยๆ เราทำเส้นน้องแดงจะคล้ายๆกับเหมือนแบบเกี๊ยมอีค่ะเราจะทำเป็น้แป้งสดแล้วเราก็จะกดเขาผ่านน้องนี้
น้องแพง โอ
เป็นเหมือนเส้นขนมจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะเป็นเส้นที่ใหญ่
ค่ะ
เส้นใหญ่
กว่าแล้วก็เราจะใช้แป้งข้าวพันหอมกระดังงานะคะ อันนี้ก็มาจากตรังเหมือนกัน
อือหือ
ความเค็มจะมาจากสองอย่างแฮมยูนาน
ค่ะ
อันนี้มาจากเชียงใหม่
โอ้โห
แล้วก็จากกาดบ้านห่อแล้วก็เรามีริคอตต้าชีสเอ่อริคอตต้าชีสของคนไทยทำเนี่ยแหละค่ะ
แฮมยูนา
แล้วเราก็เอามาหมักต่ออันนี้อยากให้ลองดมดู เพราะว่า
ค่ะ
อาปิ่นดมค่ะ
ถ้านึกถึงริคอตต้าชีสเนี่ยจะไม่นึกถึงกลิ่นนี้เลย
อืม
ใช่ไหม
อืม
เอ๊ะยังไงอ่ะ
คือพอเราเราใช้กรรมวิธีการหมักค่ะ
อืม
เราเอาชีสไปหมักต่อ แล้วทำให้ริคอตต้าชีสที่กลิ่นมันจะค่อนข้าง plain ปกติเนี่ยจะ
อ่า
ค่ะ
ไม่มีความ
อ่าอ่า
aging อะไรเลย กลายเป็นเหมือนบลูชีสเลย
น้องจะทราบได้ยังไงคะว่าอันไหนควรจะไปที่ไหนดีที่สุดของแฮมหรือดีที่สุดของแต่ละวัตถุดิบเนี่ยเราต้องไปสรรหามาจากที่ไหนบ้าง
ค่ะ ก็เดินทางค่ะล้วนๆเลยคือแบบไปใช่ท่องเที่ยวไปถ้าสมมติขึ้นเหนือก็จะต้องไปเดินตลาดทุกตลาดที่เขามีอะไรเงี้ยไปดูว่า
ท่องเที่ยว
อ๋อ
เอ้ยเขามีอะไรบ้าง แต่สิ่งที่ยากที่สุดคือแบบพี่พี่ส่งให้ได้ไหมอะที่กรุงเทพ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เอ อ
เออ
คือต้องไปคุย
จริง
จริง
กับเขาแบบไปขอเขาเพราะเขาก็จะแบบโอ้ยไกลแบบไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ย
เพราะบางทีแบบขนส่งมามันก็จะ
ยากค่ะ
คุณภาพมันก็ไม่ดีเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ใช่
อืมจริงอย่างที่น้องว่าเออผสมกันปุ๊บ
อืม
มันอูมามิอ่ะ
มันอูมามิแล้วมันมีหลายหลายรสอยู่ในคำเดียวอ่ะ
แล้ว texture
อืม
สาม texture เห็นใจคุณผู้ชมนะคะรู้ว่าต้องอยากทานแน่ๆเลยก็แนะนำว่าอร่อยจริงแล้วก็ให้ลองจองเข้ามา
จองค่ะจองต้องจอง
น้องเขาบอกว่า สองสาม อาทิตย์นี้ยังได้อยู่มาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
จานที่สามยังไงคะ
ค่ะสำหรับคอร์สนี้จริงๆ อันนี้เป็นหนึ่งในแบบว่า signature ของที่ร้านเลย ตัวนี้จะเป็นแกงคั่วมันกุ้งนะคะ ถ้ายกตัวแป้งโรตีขึ้นมาจากครกน้อยเนี่ยก็จะเห็น
ค่ะ
นี่คือโรตี
แกงคั่วอยู่ด้านในใช่เราจะเสิร์ฟจาก
อ้า วสวยมาก
กับกุ้งแม่น้ำจากแม่น้ำตาปีนะคะ ที่เราไปย่างแล้วก็ตัวมันกุ้งคือซอสสีส้มๆที่อยู่ตรงกลาง
ค่ะ
แล้วก็โรตีเนี่ยตำไปเรียนทำเลยจากมะที่ภูเก็ตแกสอนรีดโรตีแล้วก็ทำโรตีเลย ก็เลยเอากลับมาประยุกต์ทำของที่ร้านเราจะใช้ตัวเหมือน sourdough starter ค่ะที่ทำขนมปังใส่เข้าไปด้วย มันก็จะมีความแบบว่าเหมือนมีความเป็นขนมปังนิดๆมีสับปะรดช่วยตัดความเผ็ดร้อนด้วยค่ะ ก็สามารถจิ้มได้เลยเอาตัวกุ้งเนี่ยจิ้ม
ค่ะ
ตัวแม่ต้องแชร์ค่ะ
ลงไปในแกงแล้วกัดได้เลย
น้องพี่ว่าน้องไม่ธรรมดานะก็คิดคิดอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอเค ก็บอกแล้ว <laughs> เขาไม่ใช่คนธรรมดา
ฮะ เขาไม่ใช่คนธรรมดาเขาไม่ปกติอ่ะพี่ว่า
เขาเป็นเทพ
ไม่ไม่ปกติ
มันจะไม่คำ
ที่
เออ
ใหญ่ไปไหม
เช็ดมือ
กระเริกมาก
ที่เช็ด
หนึ่งสองสามไปแล้วนะ
อือหืออือหืออือหือ
อืม
อร่อยมากหอมมาก
เออหอม อาจารย์โรตีอร่อย
เอาชิมไปแล้วเหรออาจารย์
ชิมแล้วดิฉันไวเรื่อง
เฮ้ย
ดิฉันอาจจะทำกับข้าวไม่เก่งนะคะ แต่เรื่องกินดิฉัน วิจารณ์ได้ดีดีเชียวล่ะ จิ้มจิ้มก่อนนะ ขอพิสูจน์อีกทีสิ
ค่ะ
อืม
อืม
อืม Amazing ค่ะ
เป้าหมายของน้องเนี่ยค่ะในการทำร้านอาหารน่ะนอกเหนือจากบ้านเทพาแล้วเนี่ยเราจะคิดขยาย
ค่ะ
อื่นๆอีกไหมคะ
ค่ะ คือตำก็มีมีเป้าหมายที่ที่ใหญ่กว่านี้ค่ะแบบในการทำอาหารที่ครบวงจรแบบยั่งยืนเนี่ยตำมองว่าตำอยากที่จะ apply คอนเซปต์นี้หรือความคิดแบบนี้กับร้านอาหารที่มันเข้าถึงได้ง่ายขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของแบบราคาที่ต่ำลง หรือเป็นอาหารที่ทานได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น everyday food แต่ว่าเราก็ยังเน้นเรื่องของการใช้วัตถุดิบที่เป็นปลูกแบบอินทรีย์แบบปลอดสาร
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนเรื่องการทำปุ๋ยหรืออะไรอย่างเงี้ยทำสวนก็ยังเหมือนเดิม
คงคอนเซปต์นี้อยู่แล้วล่ะเพียง
คอนเซปต์นี้ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะอาจจะจากเป็น Chef's Table เป็นร้านอาหารทานง่ายๆหน่อย คนมาได้อาจจะไม่ต้อง
ค่ะค่ะ
จอง
à la
ใช
อะไรแบ่บนั้น
carte อะไร
ใช่เป็น à la carte เป็นง่ายๆ
อื มอืม
แต่อยากฟังจากเชฟตามว่าความ
ค่ะ
นี่สับปะรดนะคะ
หมายจริงๆของ Chef's Table เนี่ยคืออะไร
อืม Chef's Table จริงๆแล้วเป็นเราเริ่มจากการเป็น Chef's Table ก็คือเป็นโต๊ะเดียวที่มี
อืม
สิบสอง ที่นั่งอะค่ะนั่งทานกันในครัวเลยแบบที่เห็นเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
นั่นน่ะคือคือ Chef's Table แล้วก็เป็นเหมือนประสบการณ์การทานอาหารที่แขกที่มาทานเนี่ยจะได้สัมผัสถึงตัวเชฟหรือว่าไอเดียหรือว่าเทคนิคที่เชฟใช้เนี่ยแบบลึกซึ้งมากขึ้นกว่าการไปทานร้านอาหารทั่วๆไป
อืม
อืม
อืมอืม
ค่ะ
ประณีตขึ้น
ใช่ใช
ใส่ใจแบบเป็นพิถีพิถันหน่อยเออ
่ค่ะจะ detail มากขึ้น
อ่าฮะ
คราวนี้แอบเราได้ข้อมูลมามีสายรายงานมาบอกว่า
อ่าฮะ
ทราบมาว่าคุณย่าของน้องตามเคยเป็นนางสนอง
โอ้
นางสนองพระโอษฐ์
พระโอษฐ์เพราะฉะนั้นจะต้องมีเมนู
ใช่ค่ะ
เด็ดๆพิเศษเป็นเมนูลับอะไรจาก
ตำรับชาววังอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ตำรับชาววังมาไหม
มีค่ะ ถ้าดูรอบบ้านเนี่ยตำราอาหารเยอะมาก อันเนี้ยก็มาจากคอลเลกชันของของคุณย่าด้วย แต่ว่าจริง ๆ แล้วคุณย่าตำแบบเป็นคนที่แบบเปรี้ยวมากนะ แล้วแกก็จะชอบประยุกต์ใช้แบบวัตถุดิบเมืองนอกมาทำอาหารไทย
อ่า
มีแบบสมัยก่อนทำแบบปลาแซลมอนเอามาผัดแบบ
adapt adapt อะไรอย่างเงี้ยเนาะอ๋อ
adapt ใช่ คือก็มีความครีเอทีฟของท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งไม่รู้ว่าตกทอดมาตามสายเลือดหรือเปล่า
ค่ะ คิดว่าตก
ได้มาเต็ม
<laughs> ไม่รู้
ได้มาได้มาเต็มๆคิดว่าได้มาเต็มๆเลยเออ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เชฟตามดูแลทั้งหมดกี่ร้านคะ
ตอนนี้มีร้านบ้านเทพาอยู่ร้านเดียวค่ะ อีกสักเดือน สอง เดือนน่าจะช่วงปลายพฤศจิกาจะเปิดสวนหลังบ้าน ถ้าเดินไปอีกเนี่ยมันจริง ๆ มีที่นั่งจะเป็นคาเฟ่ที่เป็น outdoor แล้วก็จะเสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟชาจากในสวน
อ่า
แล้วก็เมนูง่ายๆค่ะเป็น à la carte ในสวนหลังบ้านด้วย
ขนมทำด้วยไหมคะขนม
มีค่ะขนมโอ้วันนี้ไม่ได้ทานขนมต้องรอรอบหน้า
ไม่เดี๋ยวเราจะมาอีก
เอาเรามาอีกเดี๋ยวเรามาให้แบบเต็ม
เดี๋ยวจะมาให้น้องเบื่อเลยมาให้น้องเบื่อเลยเออ
เต็มคอร์สเลย
ค่ะได้
ค่ะ
เออ
ค่ะ
จริงๆแล้วการทานอาหารแบบแบบเนี้ยมันเป็นศิลปะด้วยกว่าจะประดิษฐ์กว่าจะคิดค้นกว่าจะคิดสูตรมาเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าท่านผู้ชมอยากจะมาชิมมาทานกันจะติดต่อมาได้เส้นทางไหนบ้างคะ
จริงๆ สามารถจองได้ผ่าน ไลน์ แอดบ้านเทพานะคะ
ไลน์แอดบ้านเทพา
หรือว่าใช
at นะคะ
่
at sign ข้างหน้าแล้วก็บ้านเทพา
at sign บ้านเทพา แล้วก็สามารถโทรจองก็ได้
ค่ะ
หรือว่าง่ายที่สุดก็คือเว็บไซต์ค่ะ
ค่ะ
สามารถไปคลิกเลือกวันได้เลย
อื
โอเค
ใช่
มวันนี้ก็อร่อยด้วยได้ความรู้ด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนอีกนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ค่ะค่ะ ใช่ ได้เลยค่ะ
ยินดีค่ะขอบคุณมากค่
เชฟตามมากๆเลยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากค่
ะ
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณเสื้อผ้าจากมิสจี้ค่ะ
อย่าลืมติดตามชมนะคะ The Queen ตัวแม่ sharing ช่อง AmarinTV HD ช่อง สามสิบสี่ ทุกวันเสาร์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
AmarinTV.